คุณหลีวัชรีนะคะ บอกว่าท่าที่สองตอนเอามือขึ้น เราควรหายใจเข้าสองจังหวะตามแอนิเมชันหรือหายใจเข้ายาวรวดเดียวคะ
อันนี้เดี๋ยวผมผิดหรือเปล่า เมื่อกี้คุณ
เมื่อกี้เป็นคุณวิจิตราค่ะ
วิจิตรา คราวนี้
ถัดมาเป็นน้องหลี เป็นคุณหลีวัชรีค่ะ
อ๋อโอเค ตอนเอามือขึ้น ควรหายใจเข้าสองจังหวะอ๋อใช่คือ ท่าที่สองเนี่ยถูกออกแบบมาอย่างนี้ขอให้เข้าใจนะฮะว่า จากที่ผมสังเกตมารวมทั้งตัวเองด้วยบางคนเนี่ยมีสรีระที่ไม่เอื้อกับการหายใจสุด เพราะฉะนั้นคือถ้าหากว่าเราไปโกงนิดนึงใช้วิธีโกงธรรมชาตินิดนึงแทนที่จะหายใจด้วย การใช้ช่วงอกอย่างเดียวเนี่ยนะเรามาใช้การชูมือเนี่ยเป็นตัว สมทบนะหายใจระลอกสองเพราะตอนคุณชูขึ้นมาสุดตรงนี้มันหายใจไม่ได้อยู่แล้วมันจะอึดอัดแต่ถ้าหากว่าขึ้นมาถึงตรงนี้นะแล้วคุณชูขึ้นไป แล้วค่อยหายใจขึ้นตามที่มือมันชูขึ้นไปเนี่ยนะ อย่างนี้มันจะรู้สึกราบรื่นแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการใช้ทั้งท้องแล้วก็ช่วงอก นะ คือถ้าเป็นพวกโยคีฝึกเนี่ยเขาจะฝึกเอาแบบ ดื้อๆเลยคือ มันมีท่าด้วยนะแล้วก็บางทีเนี่ยก็อาจจะมี การพยายามที่จะใช้ทั้งท้องและช่วงอกเนี่ยให้มันต่อเนื่องกันนะแล้วแต่การฝึกนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับเรา มา ช่วยประกันเป็นประกัน ว่าเราจะใช้ทั้งท้องแล้วก็อกเนี่ยเต็มที่ นะทั้งสองส่วน นะซึ่งมันจะประกันว่า ลมหายใจของเราไปสุดปอด นะและ เวลาที่ลากออกมาคุณจะรู้สึกเลยว่าลมหายใจออกมันยาวพอที่จะทำให้ใจเนี่ยมันรู้ชัด ว่าลำลมหายใจออกเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง ตอนที่เรารู้ชัดๆเนี่ยมีวิตกะมีวิจาระเต็มที่จิตเป็นหนึ่งเดียวนะ ตรงนั้นแหละ ที่ คุณจะได้เห็นความหมายหรือเห็นค่าของท่าสองอย่างชัดเจนนะครับที่เราแบ่งอุตส่าห์แบ่งเป็นตอนๆเนี่ยก็เพื่อการนี้แหละ